เรียนคณะกรรมการประเมินเพื่อขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน กับผมนายทินกร เจริญชนม์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนไตรคาม อำเภอหนองกี่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ปัจจุบันทำการสอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนทุกรายวิชา วันนี้ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ครับ จากการสำรวจผลการประเมินผลของนักเรียน เมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนนั้นในรายวิชาวิทยาศาสตร์ไม่เป็นไปตามความคาดหวังของสถานศึกษา ผู้สอนจึงเริ่มต้นพัฒนาโดยการทำ PLC กับคณะครูในโรงเรียน หาข้อมูลจากเด็กๆ สัมภาษณ์เด็กๆนักเรียน และสืบหาข้อมูล พบว่าในกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านั้น นักเรียนได้คำตอบมาจากการสืบค้นจากสื่อที่เป็นภาพ สื่อที่เป็นเนื้อหา สื่อที่เป็นวิดีโอ หรือวีดีทัศน์ ซึ่งนักเรียนไม่ได้ใช้กระบวนการสืบค้นในทางของวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง จึงได้ข้อมูลมาวิเคราะห์ลงข้อสรุปนั้น ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง เด็กไม่สามารถวิเคราะห์ทำให้เกิดองค์ความรู้ที่คงทนได้ และไม่สามารถนำไปใช้ได้จริง ครูจึงศึกษาแนวคิดศึกษาวิธีการสอน ปรับปรุงห้องเรียนให้เกิดการเรียนรู้มากที่สุด ด้วยการสร้างห้องเรียนแบบ Active Learning โดยอาศัยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบเป็นขั้นตอน มาใช้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ได้ตนเอง ได้รับประสบการณ์ตรง ได้ใช้สื่อที่เป็นวิทยาศาสตร์โดยแท้จริง และได้ใช้กระบวนการกลุ่ม โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 ครูสร้างความสนใจให้กับผู้เรียน โดยการชักชวนนักเรียนนั้นเล่นเกม ทบทวนความรู้เดิมและเชื่อมโยงความรู้ใหม่โดยการนำสื่อที่จะเรียนรู้ใหม่นั้น ให้นักเรียนได้ดูแล้วก็ได้ตอบคำถาม เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียนเกิดความอยากสนใจที่จะเรียน เมื่อนักเรียนเกิดความสนใจแล้ว ขั้นที่ 2 นั้นครูก็ให้นักเรียนนั้นได้สำรวจค้นหาคำตอบ เมื่อนักเรียนเกิดความสนใจแล้ว หาคำตอบได้แล้ว นักเรียนก็จะบันทึก ด้วยตนเองโดยอาศัยการทำงานเป็นกลุ่ม ครูมีหน้าที่คอยช่วยเหลือ เมื่อนักเรียนมีปัญหา และคอยให้คำตอบ จนนักเรียน ได้ความรู้ใหม่ขึ้นมา เมื่อนักเรียนได้องค์ความรู้ขึ้นใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็นำความรู้นั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ การนำอธิบายและสรุป นักเรียนนำความรู้ที่ได้มาใหม่นั้นมานำอธิบายมานำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหน้าชั้นเรียน ในเรื่อง ที่นักเรียนค้นคว้าก็คือ ตัวนำไฟฟ้าคุณสมบัติของตัวนำไฟฟ้า การจำแนก ตัวนำไฟฟ้า จำแนกฉนวนไฟฟ้า ตามคุณสมบัติการนำไฟฟ้า ในเรื่องของ ตัวต้านทานไฟฟ้า และ ไฟฟ้าลัดวงจร 3-4 ข้อนี้นักเรียนต้องแลกเปลี่ยนลงมาจนเกิด ความรู้ใหม่ ไปพร้อมๆกันกับการ ประเมินของคุณครูร่วมกับเด็ก ถ้าเด็กๆไม่สามารถ หรือมีข้อบกพร่อง ตรงไหนคุณครูก็สามารถเพิ่มเติมให้ความรู้ตรงในส่วนนี้ไปด้วย เมื่อได้องค์ความรู้แบบนี้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้ว ผู้เรียนนั้นก็ต้องเอาความรู้ที่ได้มาไปขยาย เพื่อ เชื่อมโยงกับ องค์ความรู้เก่า เพื่อให้อธิบายสิ่งที่ผู้เรียน ได้ค้นพบนั้น กว้างขึ้น และสามารถต่อยอดและ นำไปใช้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันได้ เช่น มันบอกคุณสมบัติการ ของวัตถุและจำแนกวัตถุตามความสามารถในการนำไฟฟ้าแล้วเปรียบเทียบการไหลของน้ำในสายยางที่ไม่มีหัวฉีดกับการไหลของน้ำในสายยางที่มีหัวฉีดพ่นเป็นฝอยนั้นแตกต่างกันยังไง นะครับ เพื่อนำความรู้ตรงนี้เข้าไป เชื่อมกับความต้านทานไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นครูใช้คำถามจากกิจกรรมที่นักเรียนได้เรียนรู้มาเพื่อเชื่อม เข้าสู่ชีวิตจริงอีกครั้ง หลังจากนั้นคุณครูก็จะตรวจสอบความรู้ ของนักเรียนด้วยการให้นักเรียนทำข้อสอบหลังเรียน เป็นการทดสอบความรู้ความเข้าใจ หลังจากทดสอบความรู้เข้าใจแล้ว ครูก็จะ มอบหมายชิ้นงานเป็นกลุ่มให้นักเรียนไป ทำนอกเวลาแล้วมาส่งครูสัปดาห์หน้า ชิ้นงานจะต้องเป็นชิ้นงาน ที่สะท้อนจากการเรียนรู้ในชั่วโมงในเรื่องตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่ใหม่ขึ้นมากับตัวนักเรียน หลังจากนั้นครูก็จะวัดผลนักเรียน การวัดผลประเมินผลนักเรียนนั้นครูวัดครบทุกด้าน เนื่องจากหัวข้อนี้ค่อนข้างจะอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครบทุกด้านในการศึกษาค้นคว้า การประเมินก็ประเมินด้านความรู้ความเข้าใจด้านทักษะกระบวนการ ด้านคุณลักษณะ ด้านกระบวนการกลุ่ม และด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 5 ด้านนี้แหละครับ แล้วก็มีการประเมินชิ้นงานที่นักเรียนได้นำมาส่งครู ผลการประเมินพบว่านักเรียน 8 คน ผ่านการประเมินระดับดีขึ้นไป 8 คนคิดเป็น100%ครับ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ วิธีการสอน สื่อที่สอดคล้องกับกิจกรรมและวัตถุประสงค์การวัดผลที่เหมาะสมนั้น ส่งผลให้การเรียนของนักเรียนนั้นเกิดการเรียนรู้เกิดผลสัมฤทธิ์ขึ้นได้อย่างแท้จริงครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ